ทีมงาน ติดต่อรถสองแถวลุงหนวดสักนิดหนึ่ง ไม่ไปดูเพจแกลุงหนวดดอยอินทนนท์ เมื่อวานนี้5 องศา
มีน้ำค้างแข็งค่ะเมื่อวานน่ะมีแม่คะนิ้งนะคะที่ดอยอินทนนท์
คือ พระรามสี่ณขณะนี้
กี่องศา
อุณหภูมิ30 องศา ซึ่งผมยืนยัน จะหนาวกี่โมงเนี่ยกรุงเทพเนี่ย
วันนี้วันที่ 20 แล้วตอนแรกกรมอุตุบอกว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากจีนจะแผ่ลงมา 20-25 อุณหภูมิจะลงนะคะอย่างภาคกลางนี่ลงประมาณ 1-3 องศาแต่วันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ้าวแต่ขณะนี้เขาจะว่าอีสานหนาวอันนี้เป็นภาพเมื่อวาน
อันนี้ภาพเมื่อวานจากลุงหนวดดอยอินทนนท์ค่ะรายงานแม่คะนิ้งบนยอดดอยอินทนนท์เช้าเมื่อวาน
ซึ่งเมื่อวานนี้อุณหภูมิยอดหญ้ามันต้อง ถึงขนาด0 องศาหรือ 0 นิดๆถึงจะเกิดแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบหรือน้ำค้างแข็ง
ค่ะ
แต่อุณหภูมิทั่วไป5 องศา วันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมดูกรมอุตุเขาออกประกาศฉบับล่าสุด ก็ยังยืนยันนะครับว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมอีสาน
นี่ค่ะ รอบตีห้า
ตอนบนของประเทศไทยแล้ว นี่ คนอีสานระวังนะลดทิ้ง8 องศานี่ถึงขนาดเป็นไข้ได้เลยนะ
ใช่ ลง 5-8 องศาเลยค่ะสำหรับภาคอีสานภาคเหนือก็ลงเยอะประมาณ 4-6 แล้วก็ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลลงได้ 3-5 เลยนะคะ ของเรายังไม่ลงนะ
นี่
ภาคใต้ยังลงเลยค่ะอุณหภูมิยังจะลงได้ 2-4 องศานะคะ
นี่มีประกาศฉบับล่าสุด ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่4แล้วนะ ยังย้ำว่าอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทย แล้วฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยเนี่ย นี่ ปีนี้หนาวเป็นประเด็นเพราะยังไม่หนาวเลย
จะสิ้นเดือนธันวาแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ผมจะดูตรงนี้นิดหนึ่งเมื่อวานนี้เห็นแวบๆน้องไบรท์
อากาศเย็นลงมาแล้วก็ลมหนาวลงมาแรงๆแบบนี้ก็จะทำให้
อากาศจะหนาวเย็นที่สุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่เลื่อนใช่ไหม กรมอุตุ
ตอนแรกกรมอุตุ20 ถึง 25
ขัดใจจริงๆอ้าว น้องไบรท์อ่านซิ
อากาศจะหนาวเย็นที่สุดช่วงเช้าวันที่ 21 ถึง 24 ธันวาค่ะ
นี่กรมอุตุ คงจะหมายถึงจะหนาวเย็นที่สุดใช่ไหม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กี่โมง
<laughs>
เอากันให้ชัดกันไปเลย
เนี่ยคุณผู้ชม
เห็นแล้วก็เจ็บใจนะ
หนาวกี่โมงคะ
ไอ้วินภาษาข่าว
อนาวิน
เรียกไอ้นี่ไม่ได้ไปดูถูกอะไรยังไงอนาวินอะ ไปรับลมหนาวก่อนนะ
มือยิงน้องหยอดกับครูเจี๊ยบอะค่ะคือไปจั
ไปนอนเต็นท์ที่ดอยปุย
บได้ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยนะคะก็คือไปพักแรมเหมือนกับแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวนอนเต็นท์เลยค่ะแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับเนี่ยคือมันกำลังหลับอยู่ในเต็นท์นะคะ
นั่นนี่ไง ดูอากาศก็รู้แล้ว
เนี่ย
ใส่เสื้อหนาวกันหมดเลย
ค่ะ
ยกเว้นสืบนครบาล เพราะไปจากกรุงเทพ
ค่ะ
นี่เห็นไหม อ่ะ ตกลง พรุ่งนี้เช้าใช่ไหมจะหนาวที่สุด
คุณผู้ชมบอกว่ากี่โมงหนาวกี่โมง
ถึง 24 จริงๆกรมอุตุเอาให้แน่ไปเลยนะกี่โมง หนาวกี่โมง เอาชัดๆเลยกรุงเทพเนี่ย ปริมณฑลก็ได้น้องไบรท์ ท่านผู้ชมอย่าคิดมากนะว่าทำไมเราโหยหาความหนาวขนาดนี้ก็เพราะว่าปีนี้มันยังไม่หนาวเลย นี่จะสิ้นเดือนธันวาอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ปกติเราต้องเย็นๆหนาวๆเนาะ ใช่ไหมพี่ฮง